การทำงานของขันธ์ทั้ง 5 ลำดับแรกนะครับ ขอทบทวนในส่วนของคำว่าวิญญาณ วิญญาณหมายถึงธาตุรู้ มีการกล่าวเปรียบเทียบเป็นเมล็ดพืช และที่สำคัญในพระสูตรจะมีการกล่าวถึงคำว่าวิญญาณ ด้วยคำไวยพจน์ถึง3คำ มโนหมายถึงตอนที่มีการโน้มไปหาอารมณ์ ขณะที่เป็นมโนจะเป็นอาการตอนที่เมล็ดพืชลอยอยู่ในอากาศ เมื่อเมล็ดพืชผัสสะหรือสัมผัสอยู่ที่ผืนของอารมณ์ ก็จะเรียกจังหวะนั้นว่าวิญญาณ และเมื่อวิญญาณนะครับ ซึ่งเป็นเมล็ดพืชผัสสะอยู่กับผืนดิน หรืออารมณ์ จะเกิดภาวะที่มีการงอก งอกคือชาติ ซึ่งแปลว่าเกิด ก็จะมีการเจริญเติบโต แล้วก็เข้าสู่ช่วงของการแก่ คือชรา เมื่อถึงความเสื่อมก็จะมรณะ ซึ่งหมายถึงการตาย สภาวะตรงนี้เราจะเรียกว่าจิต นับตั้งแต่การเจริญจนกระทั่งถึงความเสื่อมแล้วก็การตายนะฮะ เราเรียกว่าวิบากกรรม ในส่วนของผืนอารมณ์ ก็คือขันธ์ทั้งสี่ ส่วนที่เป็นรูป ก็คือรูปขันธ์ ก็จะประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่ ซึ่งก็คือปฐวีธาตุ ดิน อาโปธาตุ น้ำ เตโชธาตุ ไฟ แล้วก็วาโยธาตุ ก็คือลม ส่วนที่เป็นนามหรือนามขันธ์จะเป็นส่วนของอารมณ์ที่มีอีก3ส่วน ได้แก่เวทนา หมายถึงความรู้สึก ต่อมาคือสัญญา เป็นความทรงจำ สุดท้ายคือสังขาร เป็นการปรุงแต่ง นี่คือลักษณะของผืนอารมณ์ เอาละครับ เมื่อเราทบทวนส่วนของขันธ์ทั้ง5 ซึ่งอารมณ์นั้นจะเปรียบเหมือนผืนดิน จิตมโนวิญญาณนะครับ เปรียบเหมือนกับเมล็ดพืช เริ่มต้นเลยนะครับ ขณะที่เมล็ดพืชกำลังลอยอยู่ในอากาศ จังหวะนั้นคือมโน มโนนั้นนะฮะ เป็นสิ่งที่เปรียบเหมือนกับเมล็ดพืชที่กำลังล่องลอยไป มโนจะโน้มไปหาอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ จังหวะที่มโนผัสสะลงไปยังอารมณ์ เรียกว่าวิญญาณ นั่นคือวิญญาณไปรู้จัก และก็คือจะรู้จักผ่านสลายตนะ อันหมายถึงอายตนะภายนอกและอายตนะภายใน เอาละครับ เรามาดูครับ วิญญาณซึ่งเหมือนกับเมล็ดพืชจะตกลงสู่ผืนดินแบบไหนได้บ้างนะครับ ผืนดินแบบแรกก็คือผืนดินที่เป็นรูป รูปจะประกอบด้วยดิน น้ำ ไฟ และลม วิญญาณหรือธาตุรู้อาจจะไปผัสสะ กับสิ่งที่เป็นนามธรรม สลายตนะคู่ที่จะทำให้วิญญาณไปผัสสะกับเวทนา ก็คือมนะหรือว่าใจ ผัสสะกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมารมณ์ เวทนาขันธ์จะมี3อาการ ได้แก่สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา ซึ่งคำที่3อทุกขมสุขเวทนานั้น หมายถึงการวางเฉย ต่อมาครับ วิญญาณขันธ์ซึ่งเหมือนกับเมล็ดพืช อาจจะตกลงไปสู่ผืนดิน หรืออารมณ์ที่เรียกว่าสัญญา ซึ่งหมายถึงความทรงจำ ความจำได้หมายรู้ หรือผืนดินนั้นนะครับ อาจจะเป็นผืนดินของการปรุงแต่ง ผืนดินนี้จะเรียกว่าผืนดินแห่งสังขาร ซึ่งปรุงแต่งไปในวันข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง ทั้งรูปแล้วก็นาม รูปหนึ่งและนามสามคือผืนดินที่วิญญาณจะเลือกไปตกนะครับ ผืนดินต่างๆเหล่านั้น จะทำให้วิญญาณนั้นกระทบลงไป เราจะเรียกรูปเวทนาสัญญาหรือสังขารอีกชื่อหนึ่ง วิญญาณฐิติ นะครับ นี่คืออีกชื่อหนึ่งของรูปเวทนาสัญญาและสังขาร ดังนั้นครับถ้าถามว่าวิญญาณฐิติคืออะไร วิญญาณฐิติหมายถึงที่ตั้งแห่งวิญญาณ ที่ตั้งแห่งวิญญาณก็คือท้องไร่ท้องนานั่นเอง หรือผืนดิน ซึ่งได้แก่รูปนะครับ เป็นวิญญาณฐิติได้ เวทนาก็เป็นวิญญาณฐิติ สัญญาหรือสังขารต่างก็เป็นวิญญาณฐิติได้นั่นเอง ในส่วนของคำว่าวิญญาณฐิตินี้ จะมีคำที่อยู่ในพระสูตรอื่นๆที่กล่าวถึงคือคำว่า ภพ หรือภวะ ดังนั้นถ้าถามว่าภพคืออะไร ภพก็คือวิญญาณฐิติ เอ๊ะ แล้วคืออะไรล่ะครับ ก็คือรูปเวทนาสัญญาและสังขารนั่นเอง นอกจากคำว่าวิญญาณฐิติ คำว่าภพ ยังมีอีกคำหนึ่ง คำนี้จะเรียกว่ากรรม เพราะฉะนั้นครับ วิญญาณฐิติ หรือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นั่นแหละครับ คือผืนดินที่จะทำให้เกิดกรรม ภพหรือวิญญาณฐิติ หรือกรรม คือบริเวณแห่งเดียวกัน ลำดับต่อไปนะครับ เมื่อมีสภาวะของวิญญาณฐิติเกิดขึ้น ซึ่งก็คือสภาวะที่เป็นภพหรือกรรม เรามาดูนะฮะ สิ่งที่ตามมาคือเมล็ดพืชหรือวิญญาณเมื่อมีความหลงไหลในผืนดิน จะเรียกว่ามีความเพลิน ผืนดินตรงนั้นนะครับวิญญาณฐิตินั้นจะกลายเป็นอารมณ์ทันที คงไม่ลืมนะครับอารมณ์ก็คือรูปและเวทนาสัญญาสังขารซึ่งหมายถึงนาม ขณะที่มีความเพลิดเพลินมันจะทำให้วิญญาณนั้นซึ่งหมายถึงเมล็ดพืชเกิดการงอกนั่นคือชาติ เขามักจะใช้คู่กันว่าภพชาติ ทีนี้เมื่อมีภพก็ต้องมีชาติชาติเกิดตอนไหนเกิดตอนที่วิญญาณเพลิดเพลินแล้วเจริญเติบโตขึ้นมา จะเรียกขณะที่มีการเจริญงอกงามขึ้นมาว่าจิต ดังนั้นครับวิญญาณจะเปลี่ยนเป็นจิตนั่นคือเริ่มเป็นต้นอ่อนเจริญเติบโตก็จะต้องเข้าสู่ช่วงของชรานะครับในส่วนตรงนี้แหละครับเราจะเรียกว่าเสวยวิบากกรรม ในผืนนาแห่งกรรม จะมีพระสูตรที่รองรับอธิบายเรื่องของกรรมโดยแบ่งเป็น3ระดับ จิตจะเสวยวิบากกรรม อยู่บนผืนของกรรม3ระดับ ในระดับที่หยาบที่สุดจะเรียกว่าหีนายะธาตุยา กรรมที่หยาบที่สุดตรงนี้เราจะเรียกกันว่ากามภพ สัตว์ที่อยู่ในกามภพนี้เบื้องล่างที่สุดก็คือสัตว์นรก สูงขึ้นมาก็จะเป็นเดรัจฉาน ขยับขึ้นมาคือเปรต ต่อมาครับมนุษย์ และสูงสุดก็คือ เทวดาชั้นกามภพที่อยู่ในสวรรค์6ชั้นนะครับเราเรียกกันว่าชกามาพจร ต่อมาครับถ้าเป็นผืนนาแห่งกรรมที่เป็นกรรมปานกลางมัชฌิมายะธาตุยาจะเริ่มเข้าสู่เทพในระดับชั้นพรหมนะฮะแต่เป็นพรหมโลกที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ารูปภพ ต่อมาครับหากเป็นผืนนาแห่งกรรมที่มีความประณีตละเอียดอ่อนที่สุด บาลีใช้ว่าปณีตายะธาตุยา ปณีตะ ภาษาไทยเอามาใช้ก็คือประณีตเป็นผืนนาที่มีความละเอียดอ่อนที่สุดนั่นคืออรูปภพเพราะฉะนั้นจิตจะเสวยวิบากกรรมอยู่ในกามภพรูปภพหรืออรูปภพสุดแท้แต่การปฏิบัติ ทีนี้เมื่อจิตเสวยวิบากกรรมจนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง จิตนั้นไม่ได้คงทนครับ ก็จะเข้าสู่สภาวะของการชราและมรณะ เมื่อชราและมรณะนั่นแหละครับจิตนั้นก็จะเสื่อมสลาย แล้วเกิดเป็นมโนดวงใหม่ขึ้นมาเพื่อจะโน้มไปหาผืนดินแห่งใหม่ กระบวนการที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือการทำงานตั้งแต่จิตมโนวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเป็นจิตมโนวิญญาณเรื่อยไปไม่รู้จบ เราเรียกการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ว่า วัฏสงสาร หรือเป็นการเวียนว่ายตายเกิดของจิต ซึ่งเกิดขึ้นทุกขณะจิตของเรานั่นเอง วัฏสงสารของจิต จิตนั้นมีคำไวยพจน์อยู่3รูป เมื่อจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และจะดับไป ก็จะเปลี่ยนเป็นมโน มโนคือโน้มไปหาผืนกรรม หรือผืนอารมณ์แห่งใหม่ ขณะที่มโนโน้มไปหาผืนกรรม หรือผืนอารมณ์แห่งใหม่นั้น ก็จะไปผัสสะอยู่กับผืนกรรม ก็จะเป็นวิญญาณ วิญญาณนั้นหากมีความเหมาะสมกับผืนกรรมนะครับ ก็คือชาติ แล้วก็ชรามรณะในสภาวะของจิต หมุนเวียนแบบนี้เรื่อยไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ